ได้หลายเติบไปได้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ ได้หลายเติบไปได้ค่ะนี่ นี่ค่ะ ล้างเอาน้ำเอาขี้ไคลน้ำเอาหยังมันออกไปเลย
เอาวางไว้ตรงนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง channel ค่ะ มื้อนี้บ่มีแนวกินแลงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาพี่น้องมางุมบักหอยนะคะหอยนี่ก็เป็นหอยที่เลี้ยงไว้ค่ะเป็นหอยเชอรี่หอยสิบ่ทันหน่วยใหญ่พอปานใดพี่น้องไปพี่น้องไปงุมหอยกันเลยมันจะบ่หน่วยใหญ่ปานใดเด้อพี่น้อง เลี้ยงไว้ค่ะ เดี๋ยวจะเอากระตาตั้งไว้ก่อน โอ้พี่น้อง นี่เขาก็สิหน่วยประมาณนี้ค่ะนี่บักหอยมันสิหน่วยบ่ใหญ่ค่ะหอยเชอรี่เขาเลี้ยงไว้ คันเฮาอยากกินเฮาจังมางุมเอานะคะ
เฮ้ยมาดู
นี่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ค่ะพี่น้อง น้ำก็บ่ค่อยเลิกดอกพี่น้องเพราะว่า อันขุดไว้เลี้ยงบักหอยไว้จะกินค่ะ พอได้เป็ดได้ลงมาหาเล่นน้ำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้พี่น้องไปสองหน่วย นี่ครับพี่น้อง ก็ได้ซ้ำนี่ค่ะ มันเป็นหอยเชอรี่นะคะพี่น้องเขาเลี้ยงไว้ ค่ะ หอยเลี้ยงเด้อพี่น้องนี่ หอยเลี้ยงไว้ค่ะ อยากจะจังมางุมเอาพี่น้อง
เออเออเออ เออดูหอย
โอ้กองกันอากลากเลยพี่น้อง
เราถ้ามากันเราก็เดินหาหอย
ใส่หมดเนาะหอยนี่เนาะ หอยเลี้ยงนี่บางทีเขาเหยียบตีนบาดก็มีเลยพี่น้อง ค่อยได้อ้อมกินแรงพี่น้องเอางุ้มไปหา อ้อมกินแรง มันเป็นหอยนะเชอรี่ค่ะพี่น้อง คือยังสิบายถืออยู่หึงบ่ถือแนวใดนี่
เออของพี่เป็น
นี่ค่ะ เอาใส่อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวมี
หนูยังอยู่หนูยังอยาก หนูยังอยู่สาม
อันน้ำมองนี้ที่เป็นมองเป็ดลงมาเล่นน้ำนะพี่น้อง เลี้ยงหอยเชอรี่ไว้ค่ะ พอได้เป็ดได้กินพอคนได้กินไปจังซั่นล่ะ จับเบิดแล้วพี่น้องเป็ดกินหลายก็คนกิน ทีนี้พ่อออมมาเด้อ พี่น้องเดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ ไม่ต้มนี้ก็ตำบักหุ่งก็สิพอดี แต่ต้าห้าวยานมันขวมาตั้งอันนี้ก่อนพี่น้อง
เยอะเนื้อมึงอะไร
หวกกระบี้ดิพี่น้องห้องนี่หวกกำลังลอยเต็มน้ำเลยหวกจะสิหวกอีหยัง มันก็บ่มี ได้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกยักษ์สมีอีกจักเทื่อนึงพี่น้องจังสิพอกิน ตั้งไว้สักก่อน ไม่สิได้เบิดดอกเราไป ซื้อดอกว่า สงสัยเป็ดสิกินเบิดเลยเดี๋ยวนี้โอ้นี่ดินี่ ได้ล่ะ นี่งุ่มถืออยู่หึงเลยร้อยนี้ โอ้ได้แล้วพี่น้องงุ่มมาแบบไกลจังเลยหน่วยหนึ่ง โอ้ยมันเป็น ได้เลยพี่น้องนี่น้องอลิตกตาไม่แม่กันนะลูก
เฮ้ยเฮ้ยเธอนั้นไม่ใช่หอย อ่ะฮะฮะ
สิเบิดแล้วพี่น้องมันหลายอยู่ดอกขี้ขานย่างลงไปข้างคุณค่ะ จังซั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ไม่เก็บหอยก่อนนะคะ แม่เจอหอยแล้วค่ะอยากกินเยอะนะเดี๋ยวฟันซี่
ไปแล้วพี่น้อง มาค่ะพี่น้องก่อนกลับมาล้างหอยก่อนค่ะล้าง สานี่ก็เป็นสาหน้าพอของเราหล่อนถุงค่ะล้างหอยสักก่อน นี่ค่ะได้หลายเติบไปได้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ ได้หลายเติบไปได้ค่ะนี่ นี่ค่ะ ล้างเอาน้ำเอาขี้ไข่น้ำเอาหยังมันออกไปแล้ว เรียบร้อยค่ะ ไปบัดทีนี้พี่น้องกลับบ้านกันบัดทีนี้